คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ น้องแนทจะพามาเล่นเกมโปรด เกมลูกรักลูกช้างนั่นคือเกมพินาต้านั่นเอง พินาต้าล่าเกลือ ก่อนอื่นเลยมาดูตารางการจ่าย ตัวแรก scatter เป็นรูปดาว ตัว Y เป็นรูปผู้หญิงนะ ตัวแพงสุดตรงนี้มองข้ามไม่ได้เลย โอ้โห จ่ายโคตรยากเลยหัวกะโหลกเนี่ย หมวกด้วยตัวนี้ด้วยนะ ที่จะมาบ่อยๆก็จะมีสัญลักษณ์ เอ่อ เริ่มจากตรงเนี้ย ทาโก้พิก เอ เค คิว เจ เนี่ยพอได้อยู่ เอ่อ ข้างนอกมีตัวคูณด้วย น้อยสุดคูณสองถึงคูณร้อยสูงสุดเลยทุกคน อ่า scatter ลงสามตัวเข้าฟรีเกมนี้สามารถซื้อ future ได้ลายเดิมพันมีอยู่ด้วยกัน ยี่สิบ ลายเนาะค่อนข้างจะเยอะไปดูในเกมกันเลยดีกว่า วันนี้น้องแนทพกทุนมาที่ หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบ อ่า จะรอดไหม ไปกันที่ bet ยี่เลยค่ะที่ราคา ห้าสิบ หมุน เออ ช่วงนี้เล่นพินาต้าไม่ค่อยจะมีกำไรเลยนะ ลูกรักแบบใดนะ เออ จะไม่ใช่ลูกรักแล้วนะ ถ้าวันนี้ไม่แตกอ่ะ เออ แนทขอปลดจากการเป็นลูกรักแบบถาวร โอ้โห โดนไปหลายหมื่นแล้วนะ เกมเนี้ย ชึบ โอ้ยพลิกมาคูณแปดซึ่งอยู่ข้างบนน่ะ เสียใจ คูณร้อยก็ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากัน แรมๆหลายเดือนแล้วทุกคน เคยได้มาอยู่รอบสองรอบนะกับข้างนอกนะนะ scatter มาทีละสองตัว ขอสามตัวก็เข้าแล้วครับ ป่ะ หมุนว่าว โอ้ว่าวสะบัดเลย ยี่สิบห้าหมุน เกมนี้ซื้อได้ดีหน่อยอ่ะ ปั่นไม่เข้าก็ซื้อเอา แต่ทางที่ดีอ่ะ เน้นปั่นนอกให้มันเข้าเองอ่ะนะ เพราะมีโอกาสลุ้นให้มันแตกมากกว่าซื้อนะ Why ชวิง ยี่สิบสี่หมุนสุดท้ายนะครับ โอ้ สองตัวมีคูณสอง เคจ่าย จึ๊บ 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 คูณสอง สอง หก สิบสอง เด็กอนุบาลยังนับเลขได้เลยนะ คูณน้อยขนาดนี้ เคหนูไม่ได้แล้ว คูณห้านั่นนะ มีการจ่ายก่อนหน้านี้ไปนิดนึง โอ้โห เสียดาย ไม่งั้นพอจะได้คูณห้าซะหน่อย สิบสี่หมุน สิบสามหมุน สิบหมุน ชึบ เก้าหมุนสุดท้าย โอ้ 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 อุ๊ย เคอยากได้ โอ้โห เคไปไหน อยู่ข้างบนนั่นไง หือ มากับคุณเยอะซะด้วย ปะ bet สุดท้ายแล้ว bet สามสิบไม่เข้าฟรีซื้อ ซื้อค่ะทุกคน ซื้อเท่านั้นที่จะได้เห็นฟรีเกม ปึ๊บ อ๋อ สี่สิบเอ็ดหมุนแล้วก็ซื้อเลยนะ เข้าเถอะนะ ขอร้องว่า เข้าฟรีเกม bet สามสิบก็ไม้สองพันสองแล้ว ชึบ สามสิบเจ็ดหมุนสุดท้ายนะครับ ปึ๊บ เค เอ่อ ยังไงต่อ ยังไงต่อแล้วทีนี้ ซีซีมือนี่โหนี่สวยจังเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 อุ้ยคูณสิบห้าโอ้ยทาโก้สวยอยู่ ปึ้งอ่าเคต่อนะเนี่ยอุ้ยทาโก้ต่อ ทาโก้ต่อแล้วก็จบแล้วเออแตกนอกอยู่ทุกคน ตูมพี่นาต้าแตกนอกบึ้ม super mega ทุกคนสองพันเจ็ดสิบสวยอยู่อุ้ยขึ้นกำไรแล้ว มีกำไรแล้วเนี่ยโอ้โหเลิกเลยค่ะ <laughs> มีกำไรจากการปั่นนอกไม่ต้องดูซื้อแล้วทุกคนช่วงนี้หากำไรยากนะแตกเท่าไหร่ควรเก็บไว้ก่อนนะอ๋อไม่ควรปั่นต่อได้แล้วต้องรีบถอนทุกคน ถ้าใครชอบเกมนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้น้องแนทด้วยนะคะเออเกมลูกรักยังไม่ถูกปลดออกการเป็นลูกรักเนาะยังมีการแตกนอกอยู่เออมันกลัวแหละ อืมวันนี้น้องแนทก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ